ว้าว หลังจากเราไปไดโนเสาร์แล้วเนาะ คือตอนนี้เรามาที่เด็กๆอยากมาอีกแล้วครับท่านพี่เจ๋ง พี่เจ๋งอยากมาครับท่าน พี่เจ๋งเคยมาแล้ว แต่น้องเจมยังไม่เคยมา ใช่ไหมครับ พิพิธภัณฑ์สัตวุธใช่ไหมครับ
เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม
อืม
เอส เอ็ม
โอ้โห
นี่ลำเลยฟ้าลำแล้วเหมือนเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม
อ่ะโอเค นี่คืออะไร What is this?
เอ็มหนึ่งหนึ่งสาม
M หนึ่งหนึ่งสาม
เอออะไรเนี่ยสิบหกอะไรนะมะสิบหกวัน
March nineteen eighty-one at
ปี
six forty-five.
ตอนหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
Yes.
เก้าศูนย์เก้าสี่ห้าอ๋อ
Six forty-five.
เดี๋ยวนะ
There.
อ๋อ
Can you read?
อาร์ พี จี Rocket
Uh-huh.
one one was better Imperial and
Wow. Bye, let's go.
Sorry wow อุ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ่านสิ
อินซีคูคูชัง
กลืนกลืนกอลออือนอกลืน
กลื่นชัง ป๊าป๊า
ว้าว
ผมรู้แล้วไอ้รถถังคันเมื่อกี้มันโดนมาซูก้ายิง
อือหื
โอ้โห
อ
เข้าไปไม่ได้หรอก
มันเป็นอะไร เป็นป้อมใช่ไหม
มันเป็นป้อมในสมัยก่อน
เป็นป้อมเอาไว้หลบตอนยิงไง
ปีหนึ่งอะไรนะปีหนึ่งเก้า ปีเก้าหนึ่งแปดใช่ไหม
อ๋อ เดินดีๆ ระวังสะดุดอีกนะลูก ระวังล้ม
ปี หนึ่งเก้าแปด
ว้าว น้องเจมส์ชอบไหมนี่
โฮวิเซอร์
นะ
ชอบไหมตอบมามาสิ
ชอบ